เรียนสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่มารับชมในคลิปนี้อีกแล้วนะครับ ก็ ห่างหายกันไปนาน ประมาณ 7 วันได้เลย เพราะว่า วีก็ไม่ได้ลงคลิปถี่มาก เพราะว่า ก็อย่างที่เคยบอกไปอ่ะ ไม่อยากให้ทุกคนเครียด นะครับ ก็เลยลงคลิป ไม่เชิงน้อยลงหรอก ก็คือพยายามลงแบบ ไม่ถี่มาก เพราะว่าเนื้อหามันเยอะ ครับ ในเรื่องของสังคมศึกษา แล้วก็ประวัติศาสตร์อะไรเงี้ย คือเนื้อหามันเยอะนะครับ มันจำเยอะไง พี่วีก็เลยพยายาม ไม่ลงถี่มาก เพราะถ้าลงถี่อ่ะ ถ้าแบบสมมติลงวันหนึ่งคลิป2คลิปเงี้ย โอ้โห ทุกคนตายกันพอดีครับ ลงทุกวันเงี้ย ตายกันพอดีครับ แบบ7คูณ2อะ สมมตินะ ลงวันละ2คลิปเงี้ย 7 วัน สัปดาห์หนึ่งมี7วันใช่ไหม7คูณ 2เท่าไหร่ 14 14 เรื่องภายใน 7 วันน่ะ คือแบบ ไม่ไหวนะ อะไรอย่างงี้ โอเค กลับมาเข้าเรื่องของเรากันต่อ วันนี้ครับพี่วีจะมาติว ไม่ใช่ติวหรอก มันก็ติวแหละ <laughs> ติวหรือว่าสอนในเรื่องของ วิชาหน้าที่พลเมืองกันบ้างนะครับ ซึ่งเนื้อหาหน้าที่พลเมืองจริงๆอ่ะ มันถ้าเรานึกถึงก็คือเป็นพวกกฎหมายการปกครองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ชื่อเต็มๆของวิชาหน้าที่พลเมืองคือ สาระหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคม เป็นสาระประมาณแบบว่า คือถ้าเรียงตามสาระสังคมใช่ไหม 5 สาระเนี่ย สาระแรกจะเป็น พระพุทธศาสนาหรือว่า ถ้าเป็นชื่อทางการจริงๆจะเป็นศาสนาศีลธรรมและจริยธรรม อันนี้คือสาระที่1 สาระที่2จะเป็นวิชาหน้าที่พลเมือง ก็คือสิ่งที่พี่วีจะมาสอนในวันนี้ จะเป็นอีกเนื้อหาที่ คือมันอยู่ในหน้าที่พลเมือง แต่มันจะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ อันนี้เป็นของเนื้อหาม.1 นะครับ วิชาหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรมม.1 แล้วก็อันที่3จะเป็นเศรษฐศาสตร์ อันนี้เรียงนะ เศรษฐศาสตร์ 4จะเป็นประวัติศาสตร์ 5ก็จะเป็นภูมิศาสตร์ใช่ไหม ทีนี้เรื่องที่พี่วีเอามาที่จะมาติวในวันนี้ เป็นเรื่อง วัฒนธรรมเป็นวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมในประเทศของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ก็จะสอนวัฒนธรรมไทยไปด้วย เพราะว่าในเนื้อหาหนังสือ ที่พี่วีเคยเรียนตอนม.1 มันมีวัฒนธรรมไทยด้วย แล้วก็ พี่วีก็ไป search ในเน็ตอะไรอย่างงี้ แล้วก็มาทำสไลด์ด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ เพราะว่าพี่วีก็ หาหนังสือไม่เจอนะครับ แต่เนื้อหาเงี้ยคือมันเหมือนแบบที่พี่วีเคยผ่านตา พี่วีเลยเอามา ครับ โอเค ก็ <laughs> สาธยายไปนาน <coughs> <coughs> ก็ ไปเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับ วัฒนธรรมเนี่ยเราต้องรู้จักความหมายของมันก่อน วัฒนธรรมครับ คือ พระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติครับ พุทธศักราช 2485 นะครับ ก็คือในยุคสมัยของจอมพลป.พิบูลสงครามใช่ไหมครับ ก็มีการ เขาเรียกว่าอะไรไง แบบว่า จัดตั้งสภาวัฒนธรรมแห่งชาติขึ้นนะครับ แล้วก็ออกกฎหมายอันนี้ครับ โดยระบุไว้ว่าวัฒนธรรมนะครับ คือสิ่งที่แสดงถึงความเจริญงอกงาม ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความกลมเกลียว ความก้าวหน้าของชาติครับ แล้วก็เป็นศีลธรรมอันดีของประชาชน นะครับ เอาง่ายคือ คำว่าวัฒนะ โอ้ย ปากกานี่ก็ไม่ค่อยติดจริงๆ พอเวลาจะสอนเนี่ย วัฒนะ แปลว่าเจริญ วัฒนะแปลว่าเจริญครับ ไม่ว่าจะเป็น วัฒนธรรม อะไรกัน ชื่อคนก็ได้อะ ชื่อคนอย่างเงี้ย วัฒนวิทย์ วัฒน ชัย อะไรเงี้ย คือมันแปลว่าความเจริญนะครับ มันก็เหมือน ถ้าเราแปลงคำอีกคำหนึ่งจากวัฒนธรรม กลายเป็นพัฒนาอย่างเงี้ย ก็หมายถึงทำให้มันเจริญ พัฒนาเงี้ย พัฒนาคือพัฒเนี่ย ก็คือความเจริญ วัดก็คือความเจริญ เนี่ยคำเนี้ย คือคำเดียวกันครับ ก็คือความเจริญนั่นแหละ พัฒวัดคือความเจริญ โอเคนะ ทีนี้ คือวัฒนธรรมอ่ะ ในกฎหมายเนี่ย พระราชบัญญัติ พรบวัฒนธรรม พศ 2485 ระบุไว้ว่า เป็น สิ่งที่ความเจริญงอกงามใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ พระยาอนุมานราชธนเนี่ยก็ทรงระบุไว้ครับว่าวัฒนธรรมเนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภทครับ ก็คือวัฒนธรรมทางวัตถุแล้วก็วัฒนธรรมทางจิตใจ นะครับ วัฒนธรรมทางวัตถุเนี่ยก็คือจะเป็นสิ่งที่จับต้องได้ใช่ไหมวัตถุคือจับได้นะครับ ส่วนจิตใจคือ จับต้องไม่ได้ เป็นนามธรรม มันไม่ใช่รูปธรรม มันเป็นนามธรรม นะครับ มันก็เหมือนกับ จะยิงมุกก็ไม่กล้ายิง <laughs> ยิงไม่ได้ โอ้ย มุกมันมาแป๊บเลย แต่พูดไม่ออก มันพูดไม่ได้ <laughs> มันติดที่ปาก แม่ นะครับ ต่อมาครับ คณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติเนี่ยก็ คือเมื่อกี้พญาอนุมานราชธนเนี่ยก็คือระบุไว้ว่าวัฒนธรรมเนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภท คือทางวัตถุทางจิตใจใช่ไหมครับ แต่ทีนี้คณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติเนี่ย แต่ระบุมากกว่านั้นครับโดยระบุวัฒนธรรมเนี่ยออกเป็น5สาขาครับ5สาขาสาขาแรกคือวัฒนธรรมทางภาษาและวรรณคดี นะครับ2วัฒนธรรมทางวัตถุครับได้แก่ปัจจัย4ปัจจัย4ได้แก่อะไรบ้างปัจจัย4ก็มี อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่มห่มแล้วก็ยารักษาโรคใช่ไหมครับปัจจัย4ใช่ไหมที่เราเรียนกันมาตั้งแต่ ประถมมั้งน่าจะประถมแหละประถม แล้วก็วัฒนธรรมทางจิตใจครับได้แก่ศาสนาศีลธรรมและ จริยธรรมคติธรรมต่างๆนะครับความเชื่อต่างๆ วัฒนธรรมทางจารีตหรือขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆนะครับแล้วก็วัฒนธรรมสุนทรียะสุนทรีก็คือความมีศิลปะนะครับก็อย่างเช่นจิตรกรรมประติมากรรมดุริยางคศิลป์และนาฏศิลป์ดนตรีต่างๆมากมายนะครับ ซึ่งก็นี่แหละทั้ง5ประเภทที่คณะกรรมการเอกลักษณ์แห่งชาติเนี่ยก็ระบุไว้เกี่ยวกับวัฒนธรรมทั้ง5สาขานะครับ อันนี้คือการไหว้การไหว้คือการทักทายของคนไทยครับตั้งแต่ยุคสมัยโบราณเลยครับคือ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนยังไง คุณก็จะต้องไหว้นะครับ ผู้ที่อาวุโสกว่าใช่ไหมเวลาเจอกันก็สวัสดีครับสวัสดีค่ะโดยยกมือไหว้ใช่ไหมครับ แต่พอมายุคสมัยปัจจุบันเนี้ยบางคนก็ไม่ได้ยกมือไหว้แบบไทยๆบางคนก็คือ shake hand อะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่าปรบมือยังไงแบบ high five เงี้ยครับก็คือจะแบบว่าเหมือนการทักทายเป็นแบบตะวันตกมากขึ้นนะครับแต่วัฒนธรรมไทยเนี่ยที่เอกลักษณ์เลยเวลาคนต่างชาตินะครับจะมองเห็นว่าเอ้ยนี่วัฒนธรรมไทยนะก็คือการไหว้นี่แหละครับ การไหว้นี่แหละเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยอย่างแท้จริงเลยนะครับชาวต่างชาติถึงแบบว่า จำได้แม่นเลยว่าเอ้ยนี่คนไทยนะเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นวรรณคดีถ้าพี่วีให้พูด ทุกเรื่อง ให้เล่าทุกเรื่องเนี่ยพี่วีบอกได้คำเดียวครับคงไม่หมดครับ เพราะว่าวรรณคดีบางวรรณคดีบางเรื่องแล้วก็ บางอย่างอ่ะ พระราชนิพนธ์บางอย่างพี่วียังไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่รู้จักด้วยซ้ำนะครับ เพราะถ้าให้เอามาหมดจริงๆอ่ะ พี่วีคิดว่าเป็นวันอ่ะกว่าจะเล่าหมดนะครับ ถ้าพี่วีจะขอพูดชื่อวรรณคดีที่พี่วีเคยได้ยินแล้วก็พวกเราอาจจะเคยได้ยินด้วยนะครับอย่างเช่นขุนช้างขุนแผน นิราศภูเขาทองพระอภัยมณี อะไรกัน อะไรอีกวะนึกก่อน ไกรทอง อะไรอีกวะ ชาละวันชาละวันกับไกรทองก็คล้ายๆกันปลาบูทอง อีเหนา อะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็รามเกียรติ์รามเกียรติ์อะไรอีกวะ รามายณะมันก็อย่างเดียวกัน <laughs> คือรามายณะเป็นต้นแบบของรามเกียรติ์ ภารตะก็อีกแบบหนึ่งภารตะมันของอินเดีย กาบพระชัยสุริยา กาบเฮเรือ กาบเฮชมเครื่องข้าวหวานคือแบบโอ้โหเยอะมากคือแบบ พูดไม่หมดอ่ะ ถ้าเราเรียนเรื่องภาษาศาสตร์แล้วก็วรรณคดีวรรณกรรมอะไรเงี้ยเราจะรู้จักวรรณคดีเยอะนะครับพี่ V บอกไว้ตรงนี้ ไปแล้ว <laughs> อันนี้ พี่ V จะให้ดูความแตกต่าง บ้านเรือนไทยทั้งหมด4ภาคนะครับ จะมีภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสาน4ภาค ภาคเหนือจะเป็นแบบนี้ครับ และเราสังเกตนะภาคเหนือมันจะมีสิ่งที่เรียกว่ากาแลอยู่บนหลังคานะครับ คือตัวนี้เลยกาแล เห็นปะเนี่ยกาแลเนี่ย ซึ่งคนภาคเหนือเนี่ย เขา เชื่อว่าถ้าแบบว่าสมมติบ้านไหนที่มีกาแลที่ สวยมากๆเนี่ยคือเดาได้เลยว่าเป็นคนรวยเป็นคนแบบรวยชิบหายเลยอะไรอย่างงี้ครับแต่ถ้าแบบธรรมดาธรรมดาก็คือคนธรรมดาทั่วไปครับซึ่งกาแลจะมีทุกบ้านในภาคเหนือครับถ้าใครมีโอกาสไปภาคเหนือก็ลองสังเกตกันดูได้นะครับถ้าเป็นบ้าน แบบภาคเหนือนะครับ อันนี้คือภาคอีสานนะครับ บ้านแบบภาคอีสานก็จะไม่ค่อยมีอะไรครับก็ ไม่มีอะไร ประมาณนี้ครับภาคอีสานอันนี้ภาคกลางนะครับภาคกลางก็ สังเกตได้เลย ตรงเนี้ย เนี่ย จะสูงเป็นพิเศษเพราะว่าภาคกลางเนี่ยมันมีลุ่มแม่น้ำที่ชื่อว่าแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมทีเนี้ยคือมันนอกจากมีแม่น้ำเจ้าพระยามันจะมีแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำบางปะกงแม่น้ำโอเยอะแยะมากมายทีนี้ มันจะเวลาน้ำหลากอะไรเงี้ย มันก็เวลาฝนตกหนักอะ น้ำหลากครับใช่ไหมครับมันก็จะมาที่เขื่อนพอมาที่เขื่อนเนี่ยมันก็จะแบบ พอมันสุดตันแล้วเนี่ยเขาก็ต้องปล่อยน้ำใช่ไหมครับพอปล่อยน้ำเนี่ย ก็คือทำให้เกิดน้ำท่วมซึ่งบางบ้านเนี่ย ถ้ามันเตี้ยเนี่ยมันก็ท่วมแทบทั้งบ้านครับ ข้อดีของบ้านทรงไทยคือใต้ล่างตรงนี้มันสูงใช่ไหมครับสมมติน้ำท่วมแค่นี้ แต่คือคุณอยู่รอดแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ น้ำเป็น ต้องสีฟ้าสมมติน้ำท่วมประมาณเนี้ย เนี่ยแค่นี้คุณก็อยู่รอดแล้ว ใช่ไหมครับ แค่นี้ ก็อยู่รอดแล้วถ้ามันสูงแค่เนี้ยเราก็อยู่รอด แต่ถ้ามันสูงประมาณเนี้ย บางคนอาจจะอยู่รอดเพราะอาจจะอยู่แถวๆนี้ อยู่อะไรแถวๆนี้ใช่ไหมแต่บางบ้านเนี่ยคืออาจจะจมไปเลยเพราะว่า คือมัน สูงเกินไปกว่าที่บ้านเขาจะแบบอยู่ได้นะครับ นี่แหละคือบ้านภาคกลางนะครับต่อมาอันนี้คือบ้านภาคใต้นะครับบ้านภาคใต้ไม่ค่อยมีอะไร คือบ้านภาคใต้เนี่ยเขา เขาพูดยังไงดีอะ <laughs> เขาเน้นสร้างแบบว่า ไม่ให้มันร้อนจนเกินไปเพราะว่าภาคใต้เนี่ยมีภูมิอากาศที่ค่อนข้างร้อนครับแต่ว่าร้อนชิหายเลยครับแต่พี่ V ไม่เคยไปภาคใต้เลยครับก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ <laughs> ไปใต้สุดก็แค่ประจวบนะครับไปแค่หัวหิน ตอนเด็กๆอะครับ พี่ V เลยอธิบายไม่ได้ว่า ภาคใต้มันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าไม่เคยไปเลยครับ ต่อมาครับวัฒนธรรมด้านอาหารนะครับวัฒนธรรมด้านอาหารทีนี้ ก็ จะเตือนกับทุกคนไว้นะครับว่า ต่อจากนี้อีกยาวไกลจะกลายเป็นเรื่องอาหารสัก ระยะหนึ่งเพราะว่า แล้วก็ย้ำเตือนทุกคนด้วยนะครับ ห้ามดูคลิปนี้ ในเวลากลางคืน เพราะไม่งั้นคุณจะหิวนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้กี่โมงพี่ V อาจจะสอนแค่เรื่องวัฒนธรรมไทยนะครับแต่ว่า เรื่องนี้จะยาวนิดนึงตรงที่อาหารนี่แหละ นะครับ โอเค เรามาเริ่มกับ อาหารภาคเหนือกันเลยดีกว่าอาหารภาคเหนือของประเทศไทยครับอย่างแรกอันนี้คือข้าวซอยนะครับข้าวซอยคือ น่ากินมากเลย <laughs> ไม่ทำคลิปละกินได้ป่าวะ <laughs> ไปต้มมาม่ากินได้ปะ <laughs> เนี่ยคือข้าวซอยนะครับข้าวซอยเนี่ยมันคือ มันไอตรงนี้ก็จะเป็นหมี่กรอบใช่ไหมตรงนี้จะเป็นเส้นของเขา คือมันเป็นอาหารชนพื้นเมืองของภาคเหนือที่ พี่ V เคยได้ยินมาว่ามันได้รับอิทธิพลมาจากพม่ามั้งไม่แน่ใจอ่ะพี่ V ไม่มั่นใจอันนี้พี่ V ไม่รู้นะเพราะว่าพี่ V ก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องอาหารไม่ค่อยชำนาญเรื่องอาหาร ทีเนี้ยพอ ภาษาพม่าเขาเรียกคาวสเว พี่ V ไม่มั่นใจว่า เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่มันเป็นเรื่องเล่าอ่ะที่พี่ V เคยได้ยิน ชาวพม่าเรียกไออาหารชนิดนี้ว่าข้าวสเวข้าวสเวข้าวสเว ทีเนี้ยพอมาคนไทยอ่ะคนไทยก็ adapt คือแบบว่าดัดแปลงอ่ะพูดคำพูดของเขาให้มันเป็นคำศัพท์ไทยใช่ไหม อ่ะ พอเขาได้ยินข้าวสเวข้าวสเวข้าวสเวข้าวซอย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  ข้าวซอย กลายเป็นข้าวซอยจนถึงทุกวันนี้เลยครับ ซึ่งข้าวซอยเนี่ยคือนอกจากจะมีเส้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีพวก หัวหอมอันนี้คืออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะคะน้าดองปะ ใช่ปะ พี่ V นึกชื่อไม่ออก นะพี่ V ไม่ค่อยชอบกินอันเนี้ย <laughs> ไม่ค่อยชอบกินแล้วก็มีมะนาวแล้วก็เนื้อสัตว์เนี่ยอาจจะเป็นเนื้อหมูหรือว่าเนื้อหรือว่า น่องไก่ก็ได้นะครับ ก็พี่ V ไปกินมาแล้วก็อร่อยมากครับที่ภาคเหนืออร่อยจริงไม่โม้ อาหารชนิดที่สองของภาคเหนือครับ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอภาษาเหนือ มันจะมีชื่อของเขาอะแต่พี่ V นึกชื่อไม่ออก อันเนี้ยจะเป็นแคบหมูกับน้ำพริกหนุ่ม ซึ่งน้ำพริกหนุ่มพี่ Vee กินแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เผ็ดใช้ได้นะ <laughs> ไอพวกเครื่องเคียงนี่คืออะไร พี่ Vee นึกชื่อไม่ออก มันมีคำศัพท์ของเขา แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า แคบหมูกับพริกน้ำพริกหนุ่มเลยหรือเปล่า พี่ Vee ก็ไม่มั่นใจ เพราะว่าไอ้พวกนี้เป็นเครื่องเคียงหรอ พี่ Vee ก็งงนะครับ ใครรู้ก็ช่วยมาคอมเมนต์ทีนะครับ หรือว่า DM ใน IG หรือว่า Facebook หรือว่า Messenger ในส่วนตัวได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นไส้อั่ว อันนี้ก็เป็นอาหารภาคเหนืออยู่นะครับ ไส้อั่วก็คือจะคล้ายๆกับไส้กรอกกันแหละ แต่ว่า ดูสิครับ น่ากินมากเลย <laughs> ไส้อั่วเนี่ย เราลองดูดีๆนะครับ ไส้อั่ว คือเนื้อของมันเนี่ย จะมีพริก มี ผัก แล้วก็มีพวกอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เป็นอาหารทางภาคเหนือของเขาอะเนาะ ก็จะกินคู่กับผักอะไรนี้ ซึ่งมีรสชาติค่อนข้าง ก็เผ็ดแหละ แต่อร่อยนะ <laughs> อันต่อมาครับ อันนี้คือแกงฮังเลนะครับ แกงฮังเลเนี่ยจะเป็นแกงที่แบบว่าเนื้อเนี่ยผสมกับ เนี่ยมันมีลำไยด้วยใช่ไหม มันก็พอกินอ่ะมันจะอร่อยมาก กินกับข้าวสวยอย่างเงี้ยคืออร่อยมาก นะครับ ไปกินข้าวได้ก่อนตอนนี้ได้ป่าวะ <laughs> กินข้าวไปสอนได้ไหม ต่อมาครับ เรามาภาคเหนือแล้วนะครับ เรามาภาคอีสานกันบ้างดีกว่านะครับ หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้เบสิกครับ ข้าวเหนียวส้มตำนะครับ ส้มตำ มันมีหลายประเภทมากครับ แบบว่าหลายชนิดเหลือเกินครับ อย่างที่เรารู้จักก็อย่างเช่น ส้มตำปูปลาร้า ส้มตำไทย อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่มันจะมีตำอย่างอื่นอีก อย่างเช่นตำแตง ตำผลไม้ ตำ มั่ว ตำป่า ตำ อะไรอีกวะ นึกก่อน ตำลาว ตำ อะไรอีกวะ ตำ อะไรอีกวะ นึกชื่อก่อน <laughs> ตำปูม้า ตำ คือแบบ โอ้โห เยอะมาก คือแบบ เราลองไปศึกษาเรื่องส้มตำดูครับ คือแบบมันมีเป็น พี่ Vee ตำโคราชอย่างเงี้ย มันมีเป็นประมาณ10-20 ตำอ่ะ คือแบบ เยอะมากนะ เราลองไปศึกษากันได้นะครับ อันนี้ลาบนะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็ลาบ ก็อร่อยแหละ <laughs> อันนี้ ก้อย ก้อยคือเนื้อดิบๆนะครับ ที่คนอีสานจะกินกัน คล้ายๆซอยจุอะไรอย่างงี้ ใช่ไหม อันนี้จะเป็น แกงอะไรวะ พี่วีนึกชื่อไม่ออก แกงอะไรวะ แกงเลียงเหรอ ไม่ใช่แกงเลียงดิ อะไรวะ พี่วีนึก ตอนนั้นนึกชื่อออก แต่ตอนนี้นึกชื่อไม่ออก แต่ใคร เดี๋ยวพี่วีก็มาเฉลยภายหลัง นึกชื่อไม่ออกก่อน อันนี้ซุปหน่อไม้นะครับ ซุปหน่อไม้ อันนี้จะเป็นไส้กรอกอีสาน อันนี้หม่ำ อ่ะ พี่วีจะให้สังเกตอย่างหนึ่ง พี่วีจะอธิบายเพิ่มเติมอย่างหนึ่ง อันนี้คือหม่ำ หม่ำ หม่ำ เขียนเงี้ย หม่ำ เหมือนชื่อ ดารา หม่ำ นะครับ อันนี้เป็นไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกอีสานเนี่ยคือมันเป็นข้าวครับ ส่วนมากเนี่ยเนื้อของมันจะเป็นข้าวใช่ไหม แต่ถ้าเป็นหม่ำเนี่ย เนื้อของ ข้างในอาจจะเป็นเนื้อหมูเนื้อวัวอะไรของเขาที่จะใส่ลงไปนะครับ ถ้าเราลองกินดีๆนะครับ แบบว่าเราสัมผัสรสได้เนี่ย คือเราจะรู้เลยว่าอันนี้เป็นเนื้อ อันนี้เป็นข้าวอะไรอย่างนี้นะครับ แต่บางคนนะคือแทบทุกคนอะถ้าพี่วีให้ฟันธง คือไม่ได้แบบว่า กินก็กิน ก็ไม่รู้ว่าไส้กรอกมันเป็นยังไง <laughs> อันนี้คือไส้กรอกอีสานเป็นแบบนี้ แต่อันนี้คือหม่ำ นะครับ เนี่ยหม่ำ เอาสักกูหิวเลย หม่ำน่ากินมากเลยอะ แต่เธออะหน้าหม่ำแล้วก็น่ากินมากกว่านะ <laughs> เสร็จกู <laughs> โดนไปแล้วหนึ่งป้าบ เรียบร้อย <laughs> โอเค ไปต่อ อันนี้คือข้าวจี่ครับ ข้าวจี่จะเป็นข้าวที่ชุบไข่ แล้วก็เอาไปจี่ไฟให้ร้อนครับ จนกลายเป็น ข้าวเหนียวอันกรอบแสนอร่อยนี่แหละครับ มันอร่อยมากครับ แต่ว่า เธอน่ะอร่อยกว่านะครับ ไอ้เหี้ย เล่นไป2มุกแล้วนะครับ อันนี้เป็นอาหารภาคกลางละ อันนี้คือต้มยำกุ้ง ก็ไม่มีอะไรก็ต้มยำกุ้ง อันนี้แกงเขียวหวานก็ไม่มีอะไร อันนี้เป็นภาคใต้นะครับ อันนี้เป็นแกงไตปลา แกงไตปลา แกงภาคใต้เนี่ยจะค่อนข้างรสจัดรสเผ็ดร้อนมาก คือแบบพี่วีเคยกินอาหารภาคใต้ ประมาณหลายรอบอยู่นะ แต่ว่าคือไม่บ่อยอะ แต่ก็คือไม่บ่อยมาก แต่ว่าคือ ได้กินนานๆทีอะไรเงี้ย ประมาณครั้งสองครั้งอะไรเงี้ย คือแบบโอ้โห เคยกินอยู่ครั้งหนึ่งโอ้โห แบบ กินแกงไตปลาหรือว่าแกงเหลืองนี่แหละโอ้โห เผ็ดแบบแสบร้อนไปถึงส้นตีนนะคือแบบโอ้โหชิบหาย คือแบบ แบบ ต้องเอาน้ำมาช่วยกินนะแบบหลายแก้วมากแบบไม่ไหวอ่ะ แล้วพี่วีคือปกติคือกินเผ็ดไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่คือกินได้แต่ไม่ค่อยเก่งแล้วพอมาเจอแบบเนี้ยโอ้โห คือแบบ คือเข้าใจไหมคือวีอ่ะ กินเผ็ดไม่เก่งแต่ว่าคือพอกินได้นะครับแต่พอมาเจอแบบเนี้ยโอ้โหแพ้เลยครับ แต่ผมอะ แพ้ความน่ารักของเธออยู่นะครับตอนนี้ <laughs> โดนไปแล้ว3มุก <laughs> สามมุกที่มันเป็นเขาสามมุกอะครับที่อยู่ชลบุรีอะครับ <laughs> อยู่บางแสนนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> คนละมุกคนละมุกอันนั้นคือเขาสามมุกอันนั้นจะอยู่ที่อำเภอ อยู่ที่บางแสนเนาะอยู่จังหวัดชลบุรีวีก็ไปมาแล้วเมื่อต้นปีคือสนุกมากครับ สนุกมากกว่าไปเขาสามมุก ก็ไปอยู่กับคุณเนี่ยแหละครับ ไม่ได้หมายถึงอยู่ข้างๆนะอยู่ในใจ <laughs> โอ้ยไป อันนี้เป็น อ้าว อันนี้แกงเหลืองอันนี้แกงไตปลาอ้าว มึนละ อันนี้เป็นจิตรกรรม นะครับจิตรกรรมของประเทศไทยอันนี้จะเป็นภาพ หนุมานกรือไม่ใช่กรือหรอกมันเป็นภาพหนุมาน หนุมานอะไรวะ <laughs> หนุมานปกป้องพระรามนะครับเพราะว่าโอ้รามเกียรติ์พี่วีไม่อยากพูดเพราะว่ามันยาวเพราะฉะนั้น อันนี้จะอยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามครับหรือว่าวัดพระแก้วนะครับเป็นฝาผนังอุโบสถอะไรอย่างนี้ถ้าใครมีโอกาสก็สามารถไปเยี่ยมชมได้เลยนะครับพี่วีไปมาแล้วประมาณ 2-3 ครั้งมั้งวัดพระแก้วอ่ะน่าจะ2ครั้งมั้ง ไปแค่2ครั้งตอนเด็กรอบนึงแล้วก็ตอนโตประมาณป.3 รอบนึง แต่ว่าตอนนั้นคือใช้โทรศัพท์ไม่เป็น <laughs> ก็เลยไม่รู้ถ่ายรูปเป็นอะไรไง อันนี้ ก็เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามอีกครั้งอีกแล้ว ก็ไม่มีอะไร โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับในเรื่องของวัฒนธรรมไทยม.1 นะครับ ก็เนื้อหามันจะไม่เยอะแต่ คลิปหน้าเนื้อหาน่าจะเยอะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเนี่ยครับความคล้ายคลึงและความแตกต่างทางวัฒนธรรมของไทยกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับอันนี้คือเนื้อหาของม.1 อันนี้ก็คือเนื้อหาของม.1 ไอเนี่ยไอพวกวัฒนธรรมไทยเนี่ยก็คือเนื้อหาม.1 เหมือนกันนะครับ แต่ พอจบเรื่องความคล้ายคลึงแล้วก็ความแตกต่างวัฒนธรรมไทยกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วเนี่ย มันก็จะมีของเนื้อหาม.2 อีกแล้วก็ม.3 อีกนะครับ ซึ่งพี่ V ก็จะค่อยๆทยอยสอน นะครับ ก็เอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ